แหม
จ้าง
นี่หัวก็เฮ็ดแล้วนะครับ
แหน ตั้งแต่ปีกายนี่
เฮ็ดแล้วตั้งแต่ปีกาย
เออจ้างเขา จะหาเดียวตะกี้นี่
เฮ็ดเบิดจักบาทดีครับ
เจ็ดหมื่นเขา
เจ็ดหมื่นบาท
ว่าหกหมื่นสามขอไปขอมาเพิ่มอีกเห็นแล้วโบนั่น เห็นแล้วโบแล้วเราเพิ่มเติมเงินว่าเขารู้
อ๋อ
เจ็ดหมื่น
ว่า เจ็ดหมื่น
เกือบสองปี
เฮ็ดเฮ็ดอยู่สองปี
เกือบ
จนลืมว่ะ
ลืมมันแล้ว
จนจนจนเศร้าอยากได้
โอ้ ไม่ได้ว่าวเลย
โอ้ย งานเพิ่นหลายมั้งครับ
บ่หลายของเราบ่ มีเวลาเฮ็ดบ่มีเงินเฮ็ดไปไง
อ๋อ อ๋อ
เงินเบิกก่อนเบิกนา
กินข้าวเบิดก่อน
ครับ มาแล้วตีเล็กแข้งแล้วบัดนี้นะ
อ๋อ
แข้งเจ้าสิรับงานเฮ็ดหยังผมบอก
<laughs> แม่นบ่ครับ
ผมก็จะได้ว่าผมผิดเพราะผมจ้างเจ้าน่ะ
<laughs> เอ่อ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่าข้าง ข้างข้างหลังเก้า ข้างหน้าสาม นะครับ
เบ็ดนะ
แม่นครับ
เนี่ยเฮ้ย ข้างหน้ามันเลยระดังผมเยอะทำดังข้างหน้า
<laughs> อย่าให้ดังข้างหน้า
ต้อง
ดังดังมันก็สิดังทั้งหน้าทั้งหลังล่ะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้
เอา เจ้า
เดี๋ยวผมเฮ็ดให้
โมเมนที่หน้ามันละโยกอยู่ในนี้
บาดนี้ เอ้าเสียงกลางมันสิมาเทิร์นอยู่นี่ตัวนี้ เสียงกลางมันสิมาเทิร์นอยู่เบสตัวนี้แม่นบ่ครับ เบสเฮาก็สิอยู่นี่เนาะ
อืม
เสียงกลางก็สิเทิร์นกัน
เหลือเขามันเหลือสามก็มันก็ได้เทิร์นเดียวแล้วเมื่อกี้ว่าหกก็หกเจอ
แต่ว่าคันเราจะเพิ่มเราก็เพิ่มได้เชื่อมเหล็กใส่ ไว้ถ้าวางเสียงกลาง เราก็ข้างหน้าหกข้างหลังเก้า เต็มเลยครับ
อุ้ยผมแหงยามันขึ้นผู้บวิดอยู่เจ้าไปแหงเพิ่มเลยเลยลูกกระสุนเหมือนจะได้ เออลูกกระสุนนี่
วับ
มันมีลูกกระสุนของเจ้านี่แล้ว
อืม นี่ตู้เทอร์โบนะครับ ตู้เทอร์โบเปิดหน้าด้วยครับเปิดทั้งหน้า นี่นี่มาเบิ้งครับ
จะแอมมันนี่เนาะ
นี่บอเวลาเฮาแกะดอกเฮา คันน็อตออก คันน็อตตะแกรงออก แล้วก็เอาชุดหน้าออกมาเลย เวลาเฮาจะเช็คดอกเฮาสิบ่ได้ม้างรถ เฮาสิบ่ได้ม้างตู้ ม้างตู้ลง เฮาก็เปิดเลยอยู่หลังรถจั่งซี้เฮาก็เปิดลงเลย
มันมันจากแอมนี่ดอกเจ้านี่อาจารย์
อันนี้ผมให้ดอก หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์
อื
พันห้าร้อยวัตต์
เกินคาดอยู่
เกินคาดบ่
คิดว่าเออยังต่ำก็พันสองผมย่านแปดร้อย
บ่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 
พันแปดร้อยโอ้ ผมว่าอาจารย์นี่ต้อง ต้องให้มันสมคำล่ำลือได้ได้
<laughs> ให้มันสมคำ
เพราะว่ามันมีเครื่องเสียงอยู่บ้านนี่แหละอาจารย์
โอ้
คันหนึ่งน่ะ
เพราะว่าเฮ็ดรถแห่นี่คัน คันมันบ่แรงอีหลีมันบ่ดังครับ มันบ่ถึงใจเรา
มานี่แหละอาจารย์ กู้เขาจะได้ดีกู้ธกสมาสองเทื่อเลยค่านี่แหละ
<laughs> โอ้โห กู้ ธกส
ใช้เงินหมด
ธกสเขาจ่ายจั่งใดครับ เอาอิหยังค้ำประกัน
คนนี่นะ
เอาคนคนค้ำบ่
บ้าน บ้านผมเครดิตดี
โอ
เป็นล้านต่อคน
้
คนนี่นะว่าเอาโครงการ
แล้วเราใช้
ยางแสนหนึ่ง
ใช้คืนเขาจั่งใดครับ
ก็ใช้เป็นปี
ปีปีละจักบาทครับ
ก็แล้วแต่โครงการโครงการนี่บางทีก็ใช้แต่ต้นโครงการนั้นจำเป็นได้ตัดต้นตัดดอกเขาก็ต้องได้ตัดให้เขา
อ๋อ
แล้วแต่ตกลงกัน
อ๋อ
หมู่บ้านอันนี้นะมันเครดิตดีเขาปล่อยเครดิตเลยครับ
อ๋อ
บ่สูงนี่นะ
ละห้าแสนซื้อรถเพิ่ม
ซื้อรถกระบะกระบะนี่นะห้าแสนนี่นะ
จะได้รถอีกซื้อมาเลยคันละห้าแสน
คนนี่แล้วว่าวเดียวสามคน
อ๋อ
เครดิตดี หมู่บ้านอย่างใส่นี่ดีนะเขาเลยปล่อยผู้
บ่ผม ผมถามมาผมหาได้ไปกู้จั่งซี้
ผู้ได้เจ้าแล้วแต่บ้านเพื่อบ้านมันนอกจากว่าเจ้าย้ายมาตีเจ้าจะได้กู้หลาย้
<laughs> ว่าติ โอ ใหญ่ว่าไกลให้ขับรถจนง่วงนอนเนี่ย
นี่
<laughs>
<laughs> บ้านนี้กู้ได้เพิ่มครับ
โอ้
ถ้าเป็นโสงได้โสงเขาปล่อย
เออมันมีโครงการออกมาโครงการนำร่องเลยบ้านอันนี้นะ
อาครับ
โสงนี้เมิดเลยโสงนี้ไม่ได้อันกู้
มันมีรายการเนี่ยเดี๋ยวนี้นะพี่
อืม <laughs>
โอ้ผมว่า ผมก็จำครับโอ้
เออ
แต่ยังปัญหามันรถผมมันบ่แห้งเครื่องสะดุดอยู่ได้นี่นะผมซื้อผิด
เครื่องเบนซินบ่ครับ
แม่น
ติดแก๊สบ่นี่
มันสะดุด แต่ตัดทิ้งเลย
อ๋อตัดแก๊สถิ้ม
ครับเพราะว่ามันมันบ่แห้งทั้งสองระบบนะ แต่ว่ามันแห้งครับมันบ่สะดุดนะ
โอ้ อ๋อเราเฮ็ดไปเหรอครับ
โอ้ผมตัดทิ้งแล้วบัดนี้นะสายหัวเทียนบุหรี่ ไปไม่ได้พันหมด
อ่า
สูงขนาด
<laughs>
โอ้ยหนอบ่
โอ้มันช่วงน้อยตัวนี้
เนี่ย
นี่ครับโครงสร้างรถแห่ครับ โครงสร้างรถแห่ที่พวกเราจะทำนะครับใน ในเร็ววันนี้วันนี้ผมมาส่งตู้ลำโพงก่อนนะครับ เครื่องปั้นเอาเอาเครื่องปั้นขึ้นทางไหนวะ
ผมว่าแล้วเยอะให้เจ้าเครื่องปั่นมาอยู่มันนี่เอาขึ้นพี่เนาะ
เครื่องเครื่องบ้านต้องขึ้นท้าย
เออเข้าห้องประตูพุ่นมันได้อยู่บ่
เอาไว้ใส่ครับไว้ข้างในพุ่นบ่ครับ
เออว่าได้สิเอาไว้ข้างในมันได้มันถ่วงน้ำหนักข้างหน้าเด้
เนาะแม่นอยู่ครับ เอาไว้ข้างในยามแห่มันยังได้เปิดประตูได้เนาะ
ครับ
บัดนี้เราก็เครื่องเอาไว้ ทางข้างนี้ เอาโอเคไม่ยากครับ รอมันอยู่ในน้อยหนึ่งครับรถ ท่าท่าครับ นี่ไมค์มิวสิกจังหวัด เอ่อ มุกดาหารครับ นี่ พาดู นี่ครับก็เปิด อ้าวเขาเราเสียวออกได้บละเครื่องปั้นนี่ก็ได้ ข้างในก็เป็นบันไดครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ นะครับ ทางทางนี้ท่านได้มีรถแห่บ่ครับ
นะครับมีอยู่เตางอย
โอ้ยต้องง่อย
มันมีคันหนึ่งประจำหมู่บ้านของอาจารย์บูชูได้ว่าเดี๋ยวมือเจ้ามาคนละให้มันเรามาเปิดให้ฟัง
โอ้ย ไหน มาไหนเนี่ย อ่ะผมจะขอตัวได้ครับมื้อนี้
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มือมือไหนมาครับบัดนี้
เดี๋ยวมันค่าฟ้าฝนไหมครับ มันเฮ็ดหยังบ่ได้เลยมื้อนี้ก็ฝนตกได้ทางนั้น
อืม
ผมก็เลยโอ้เอาตู้มาส่งเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิว่าโดน
โอ้ยดู
<laughs>
ผมว่าจะไปไหลเรือไฟตะมอนเขาบ่ทันแล้วละอาจารย์ผมมาเพื่อ
นี่แหละ
ลิงให้ผมเลยครับ
ได้ครับเรื่องค่าตู้หลวงพ่ออีกสิบหกใบแนวใดแนวบุ รถแห่คันหนึ่งก็จอดอยู่หั่นละ รถแห่กระบะ โอ้ย อ่ะ โอ้ลืมปิด นี่นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ ไมค์มิวสิก จังหวัดมุกดาหาร